ได้เจอกันหลายวัน ลุงวิทย์ผอมลงนะ
เข้ามาเมื่อคืนก็หลับคอยเรียกว่าจอด พอเห็นมูจะปิดไฟล่ะ
โอ้ย5-6 ทุ่ม
มาใครจะไปสารคามกับลุง ขึ้นรถเร็วไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถไหม
โอ้หมาลม
อาทิมาไหมอาทิไปทำฟันเดี๋ยวอาทิจะไปเข้ามานะคะ อาทิไปใส่ฟันใหม่ อ๋อ
เอาออกแล้วทำไมต้องใส่อ่ะ
ฮะ
เอาออก
ไปทำวีเนียมันของพี่บอย ดูยิ้มอาลุงยิ้มสวยไหม หนูอยากได้ไหมของหนูมีไหม ยิ้มดูให้ลุงดูค่ะมีไหมคะ จ๋า อะไรนะคะ อ๋อไหนใครเล็บนี่เล็บมันของลุงนี่หรอ แบบไหนล่ะ เอาใส่ไหมใส่เหรียญไหมใส่เหรียญไหม เอาลุงนี่ใส่ให้
ใส่แบบของตัว ใส่ได้ใส่แบบของตัวเลยเนี่ย
เคยอาบน้ำไหม ขึ้นรถไปเร็ว
ไม่ไป
ลุงวิทย์ว่าจะมาตอนเช้า เช้า2 โมงถึง5 โมง ทีนี้ ลุงวิทย์นี่มากี่โมงเนี่ยเที่ยง
ไปส่งน้าอาร์ตอยู่
บ๊ายบาย
หนูจะไปไหน อยากไปไหนไหนหนูบอกว่าหนูจะไม่ไป ไม่ไปใช่ไหม ขอเกี้ยมหน่อยถ้าไม่ไป ฝั่งนี้ด้วยค่ะ หน้าผากด้วยค่ะ อันนี้ยังไม่หอมเลยค่ะโอ้เมามากเลย โอ้หนูไม่ไป ยายแอดแอลเข่าวะ
ว่าสิเข้ามาก็เห็น เข้ามาก็สิได้นั่น
ยายไปไหน
นอน นอนหลับอยู่
เพิ่งจะกลับบ้านมาเอง แม่โทรมายังวันนี้ โอ้แม่ยังไม่โทรมาเลย รอดได้เฉย
ดูของลุงวิทย์ในของแม่ <laughs> สวยมากเลยเนี่ย นี่ของตาเล่
ไหนของตาเล่คันไหน คันนี้ไหนคะ แม่ของลุงวิทย์คันไหนคะ หนูจะขี่คันไหนคะ ขี่เลยขี่เลย
นี่แห้งใหญ่ขึ้นอยู่ ว่าหน้าก็ดำเด้อ
ดำเนาะปลูกผัก
ดำเนี่ย เขาปลูกผักกัน เอาถือไว้ โอ้ยปลูกผักกับว่าแล้วมาหน่อย
สวยมาก ลูกแม่
ปลูกต้นไม้ก่อนถูกไหม เพชรปลูกเป็น เป็ดปลูก อ้อยปลูก <laughs> ว่างนี่เพชรปลูก
เอามาปูตรงนี้ลูกมาเอาเสื่อมาปูตรงนี้เร็ว นี่ปูตรงนี้เลยครับ มานั่งตรงนี้มา หน้าตาดึงให้
ปลูกวันนี้พรุ่งนี้กินเลย
<laughs> มาเลยมาเลยเดี๋ยวตาเก็บเดี๋ยวตาเก็บ
ไปละคะ
เปล่าของเล่นเนาะ
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ตัวใจหมดเลย
<laughs> พลอยตกใจเหรอลูก
มาหอมอีกครั้งหน่อยจะไปจริงๆแล้วทีนี้จะไปจริงๆแล้วมา
ตกใจ
ไม่ไปลุงไปจริงๆแล้วทีนี้
แม่
อ๋อหอมหรือเหม็นนี่ ไปไหมไปไหม
ฝนตกคักตกแน่เนาะสารคามน้ำไหลวะ
หลายรถตก มันจะเกิดบ่ล่ะ
ไหน
ไม่ได้กดแชร์ไป
เราลงดินได้เอาไว้ในถุงก็เกิด
ใช่ใช่จะปลูกเลย
ฮะ
เจวี่เนื้อหลังขี่รถ
ขี่รถคันไหนคะ
มันมีอัน รถปิกอัพเขาเนี่ยใส่ไม้มา
โอ้ยมันมีแบตไหมล่ะ
ไม้เปลี่ยนเฮามา วางไหมแม่ หรือว่าจะเอาไม้ยูคาทำบ่
เดี๋ยวลุงออกลงก่อนลุงเอาออกให้
ซื้อไม้ยูคามาทำบ่
ไม่
มาขึ้นด้วยกันนะคะ
ทำเป็น
ถ้าไม่เอาออกมัน
หนูขึ้นข้างหลังค่ะ
ทำเล่นเฉย
ขอบคุณค่ะยังคะ
ทำ
กอดเอวกันนะคะ
กินเลยนะ
มันจะรกบ้านเอาอย่างนี้แหละ
มาค่ะป้าค่ะ
เอาไปปลูกบ้านสวนเรานู่น
ไม่มี
ไม่มีเน็ต
แม่จะปลูกพร้อมกันนะ เดี๋ยวมันกินไม่ทัน
ไปกันนะแม่ไปกันนะ อะไรอีก โอ้อันนี้อีกโอ้ ลุงไปก่อนนะคะ เอาบ๊ายบายค่ะ
โตะใจหมดเลย
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะบอกลุงวิทย์ไปเลยไปเลย เลยจ้า วิทย์ไปแล้ว นี่ลามาหายหลาย ถึงน้องเพชรน้องพลอย
มันแดดนะลูกอย่าออกไป จะพากันไปไหนน่ะ ว้าย มีใบขี่ไหมล่ะ
เซเว่นเหรอคะ มีตังค์ไหมคะ
ไม่มี
อุ้ยทำไมไม่มาขอยายล่ะคะ
ไม่มีแล้ว
ขอยายสิคะ ที่ไม่ขอลุงวิทย์ไว้อะลุงวิทย์จ๋า มีตังก็ไม่ต้องไปนะคะ อันนี้ไว้กินค่ะที่จะปลูกหมดแล้วค่ะ พอดีเลยเป๊ะเลยพ่อ เอามาก็มาพอดีเป๊ะเลย
พอแล้ว
ตัวก็ตัวเขา โอ้จอมขวัญ
ไม่ได้ กับตาย
อืม ตั้งมาเนี่ย ตั้งมาเนี่ย ตั้งตรงโน้นไหม ไม่อันนี้ไหม
บัวมา แรงไปไหม
ร้อน
โอ้ สี่ถาด ดีให้ถาดเท่าไหร่อะคะ ดีมากเลย
นี่มันก็แสดง
เขาก็เอาเนี่ยผักมาห้อยกินนี่ปลูกเนี่ย
นี่ว่าแพงหรอกเอาหนังแพงอันละ80กว่าอันนี้20ไม่30 20 บาท
พอแล้วค่ะนี่เป็นอันนี้ นี่โอ้ได้กินแล้วจ้ะ
พี่ว่าอยู่อะไรมา
ค่ะ วางไว้ตรงนี้แหละค่ะโอเค กลัวแต่นกแหละมากิน เอ๊ะนายเอามาแล้ว นายเอาซิ่งมาแล้วเนี่ย โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ดึงขึ้นลูกดึงขึ้นลูกดึงขึ้นไม่เป็นไรเออดึงขึ้น
จับมือหน่อย
โอ้จับมือหน่อยได้ค่ะจับมือค่ะจ้ะ เต้ จ้าจับมือหน่อยโอเค อึบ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 เอานั่งดีๆค่ะโอ้ พ่อทำไมมันล้มอย่างเงี้ยอันเนี้ย <laughs> ล้มเลยล้มเลย
ก็ไปนั่งอย่างนั้นก็ล้มตัวเนาะ
เออล้มสองคนเลยอ่ะ อ๋อมันยังไม่ขาไม่ดี
ก็มานั่งอย่างนี้แม่ก็ล้มตัว
ไม่ ปลูกต้นหอม ได้สองถาด ฮะปลูกไส้แอนถาดเอา อันนั้นคืออะไรอ่ะ อ๋อ เจ ปลูกหลังบ้านเราเลย จะเต็มเลยเรา
เปิดตรงไหนมันขี่ได้มอเตอร์ไซค์เปิดตรงไหน
ฮึบ
เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้ไป
อึบ ดินเพาะเรา โอ้ยชนค่ะชน
มันร้อนมันร้อนไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
<laughs> เตะลูกบอลเอาวันรองเท้ามาพร้อม <laughs> เออเตะบอลอย่างนี้เลย <laughs> เมื่อเช้านี้หนูล้างถ้วยให้แล้วนะแอล เหนื่อย <laughs> บาดีล่างไปล่างมา สิเลนว่าเป็นฟองสบู่สิเลนบาดนี้ เลยได้อาบน้ำให้ผู้หนึ่ง ก็เลยบ่แล้ว <laughs> เกือบบ่แล้ว
หนูเสียวขาให้เกิดก็จะไปรีผ่านเนี่ย